อืม ใจ พี่ใจล่ะ ไหน ฟ้าหางงัวไหม ไหน
แนมนิ้วแนมนิ้วเล่า
โอ้โห ฟาดแมงกินูนบ่
ใส่แม่งนู่นใหญ่
โอ้เพีย โอ้ แกงเส้นทำไมวะ โอ้ย โอ้คักเลยวะ แม่ปลาดุก ปลาดุกก็มี ม่วงบอกเอาม่วงยังเป็นกันม่วงน้อยคือม่วงม่วงน้อยนี่ ว่า เออ ปูก็มีไว้บัน ผมไว้ไปต้มบ่ อืมน้ำไม่ ไม่จางจางน้ำไม่จางจาง
ลองมา
แมงกินูน ยอดคือแมงกินูน เจียวปลาไปหนึ่งคนนี้
เอาหยัง
เจียวปลานี่ละ
เนี่ย ร้อยเศร้า โอ้ หลายรู้จัง
เอา หนึ่งตัว
เอาไปยังหน่อยได้กัน
ปลาอันนี้ไปยังก่อน
ปลากด
เออเอาสองตัวเนี่ยเนาะ ปลาหนึ่งเนาะ ยังคักเลยบัดนี้ โอ้ยจะได้ปลาตองไหม
ยังไงเก่ามันต้นเฮ็ดได้
ที่ข้านเฮ็ดไหม ที่ข้านเฮ็ดไหมโอ้นี่เป็นจังหวัดนี่ หางนี่จังหวัดนี่
สองร้อย
อืม ต้มเนาะ สุดยอดเลยเด้เนี่ย
สัว
ได้หมอไปไงหนึ่ง
อืม
ก็จะว่า
แมน
แน่เลยใช่ได้
ต้มแซ่บพร้อมเนี่ย ของแท้เลย ครับคลิปนี้เอาไว้สวัสดีก่อนครับ คลิปหน้าพอกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่อง MANA channel ครับมาเบิ่งหมอครับ